วันนี้มานานะคะ มานา มาดูนา พาสามีมาหากล้วยด่าง
ด่างไหมครับ
ด่างไหม
อย่างนี้ได้ไหมครับ
หากล้วยด่าง หากล้วยด่างยาย เฮ้ยดูแตนด้วยเดบอย แตนตอดเดี๋ยววิ่งกระเจิงนะ
อย่างนี้ล่ะด่างๆไม่นิดนึง
โอ้นี่เขาเรียกว่ากล้วยเหี่ยวเหรอหำ
นี่นี่
เรามาหากล้วยด่างนะคะ ตอนนี้เข้าป่ากล้วยอยู่
สวนเรา
สวนเราเข้าป่ากล้วยอยู่ สามีบอกว่า มาหากล้วยด่างนะคะเผื่อจะได้สัก400,000
มีแต่กล้วยเขียว
โอ้ย ดูข้างบนด้วยนะคะฟ้า
โอ้ยมันถ้ามันออกมันก็ออกตั้งแต่เล็กๆแล้วมีแต่กล้วยเขียว
<laughs>
ช่อมันจะสวย
นาบ้านเรานะคะนี่
นี่เจอแล้วกล้วยด่างมาดู
โอ้โหเจอแล้วค่ะ ตอนนี้กล้วยด่างนะคะ
ด่างแบบนี้ได้ไหมครับ
ด่างเหลือง โอ้ลายสวยมากเลยนะคะ กล้วยนี้ลายสวยมากเลย ด่างสวยมากนะคะ นี่สัก450,000เป็นไงคะ โอเคนะคะ มาเดินดูกล้วยนะคะ ว่าปีนี้เราจะกินทันพม่าไหมนะคะเพราะปกติแล้ว
พม่ากินก่อน
พม่ากินก่อน
ดูท่าทางจะไม่มี
มีไหมคะ
สวยมากเลยกล้วยตัวนี้
<laughs> อะไรคะ
มันไม่มีด่างมันมีแต่เขียว
อ๋อ
ไม่เป็นไรเราขายไม่ได้เรากินลูกมันแล้วกัน
ดูทุ่งนาของเรานะคะ เขียวมาก เขียวมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูป่าตรงนี้บ้างนะคะ
ต้องเอาน้ำยามาลง
<laughs> อะไรนะ
เอาน้ำยามาลงไม่ได้ด่าง
กล้วยด่าง โอ้โห นี่ด่างสวยมากเลยค่ะ ด่างเขียวเหลืองนะคะ ได้ไหมคะนี่อย่างนี้ นี่ค่ะ ข้างหนึ่งเขียวข้างหนึ่งเหลือง เฮ้ย นี่ อันนี้สักประมาณ580,000นะคะ ต้นนี้ นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปติดต่อลูกค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ใส่เบ็ดกบ